สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิป หวยหุ้นฮานอยนะครับ เป็นคลิปหวยหุ้นฮานอย ประจำวัน พรุ่งนี้นะครับประจำวันพรุ่งนี้คือวันที่หก เดือนหก ปีหกสาม <coughs> วันนี้ก็ ดึกทุกคืนนะครับกว่าจะได้ลงเพราะว่า กลางวันก็ไปยุ่ง วันนี้ก็ไปหาพระ ให้ดูให้ท่านดูเรื่อง ปลูกบ้านแต่ว่ายังหาช่างไม่ได้ ตอนเช้าก็ไป ซื้อหลังคา รถสองแถว มา เพื่อทำ เป็นบ้านพักไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้หน้าฝน ก็เลย ยุ่งยุ่งฉุกละหุหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับบ้านเพราะว่าช่างเขาไม่ว่างกัน คงต้องรอไปอีกสัก หกเจ็ดวันพอดีพายุมันเข้าด้วย ตอนนี้ก็ฝนตกทุกวัน <coughs> เย็นมาตกเย็นมาตกสำหรับ ฮานอย วันนี้ ที่ผมให้ไว้เมื่อคืนนะครับฮานอยที่ผมให้ไว้เมื่อคืนลงไว้ วันนี้ก็เข้า ทุกฮานอยนะครับเข้าทุกฮานอย พิเศษ พิเศษ ออก สาม สอง สาม สองและสามศูนย์นะครับ รูดวิ่งก็เข้าศูนย์ ส่วนธรรมดา ธรรมดา หวยออก ข้างบนเก้าหนึ่งสามข้างล่างสามหก ก็เข้า ตัวเน้นด้วยนะครับ เข้าตัวเน้นด้วยและเข้า ตัวรูดตัววิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยก็คือสาม สาม เข้าบน หนึ่งสามเข้าล่างสามหก ใครที่นำ ตัวเลขของผม ไปแปลสภาพ ก็ รับกันไปทั้งล่างทั้งบนนะครับ ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้ หวยออก แปดเจ็ด และ เก้าศูนย์ นะครับ เก้าศูนย์ ก็ศูนย์ก็เข้าลูดวิ่ง ส่วน แปดเจ็ดเจ็ดแปด ก็เข้าเป็นตัวเลขเลยนะครับ เข้าเป็นตัวแรกเลย ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลย ใครที่ชอบ วี ไอ พี ก็ <laughs> รับไปนะครับ ส่วนวันนี้คืนคืนนี้คือวันพรุ่งนี้หวยวันที่หก ก็ อืม มีดังนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาของพิเศษก่อน พิเศษระวังเบิ้ลสามสามกับสี่สี่หน่อยนะครับสามสามกับสี่สี่ก็รูดวิ่งก็สี่กับแปดนะครับสี่กับแปดแคปไว้นะครับแคปไว้ ผมให้ก่อนหวยออกนะครับให้ก่อนหวยออกวันหนึ่งให้ก่อนหวยออกเป็นวันนะครับคือผมพอหวยออกอย่างวันนี้วันที่ห้าหวยออกดึกๆผมก็ลงวันที่ห้าไม่ใช่ว่าแม่นหลังหวยออกแบบชาวบ้านเขานะครับ ธรรมดา ก็รูดวิ่งเจ็ดและสามนะครับ ตัวเน้นก็มีหกสาม เจ็ดสาม เจ็ดแปดและสามหนึ่งส่วนตัวกันก็มีสามเก้ากับเจ็ดเก้านะครับ ก็ใครนำเอาไปแปลสภาพ ก็ขอให้โชคดีและปังๆครับ วี ไอ พี หลุดยากสำหรับ วี ไอ พี วันพรุ่งนี้เด่นเจ็ด สี่ สามรูดวิ่งสี่เน้นสี่และสามตัวเจาะก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่สาม เก้าสาม เก้าสี่และสองสามนะครับและสองสามหวยผมมีแค่สิบห้าชุดนะครับและตัวเน้นก็มีน้อยไม่เหมือนคนอื่นนะครับสามสิบ ยี่สิบอะไรผมไม่เอาทำแค่นี้แหละเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าไม่เข้าก็ผิดก็ขอให้โชคดีและร่ำรวยกันนะครับ และก็แจ้งข่าว ขอแจ้งข่าวไปถึงสมาชิกของกลุ่ม ลูกชายผมด้วยนะครับ ลูกชายกับลูกสาวคือกลุ่มวิยดา ใครจะต่อสัญญา ต่ออายุการใช้งานไปอีกหนึ่งปี ก็ต่อได้เลยนะครับ ต่อได้เลย แล้วก็ ห้อง ธงชัยมหาลาภก็ต่อได้นะครับ ก็ต่อได้ เพราะ ตอนนี้กำลังจะปลูกบ้านและเมื่อปลูกบ้านเสร็จ ผมจะบวชทันทีครับ บวชทันที หรือไม่ก็ ไปบวชออกพรรษา เพราะว่า บ้านของผมที่จะปลูกห่างจากวัดประมาณ สามร้อยเมตรเท่านั้นครับ ห่างประมาณสามร้อยเมตร วันนี้ก็ไปดู เรื่องบ้านมาแล้ว ท่านก็บอกปลูกได้สบายเลย แต่ ทางน้ำไหล ห้ามไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแค่นั้นครับ นอกนั้นดีหมด กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตาม ชมคลิปของผมมาโดยตลอด สวัสดีครับ